สวัสดีครับผม วันนี้เราจะนำเสนอในการชงชานะครับผม วันนี้เราจะมีชา โฮชิโนะ กระปุกดำๆเนี่ยนะครับผม แล้วก็มีถ้วยชงชา สีชมพูนะครับ มีที่ตวงด้วยนะครับว่าจะใช้กี่กรัม และมีที่ร่อนชา มีที่ตีชา อันนี้ไม้ ตักชานะครับ แล้วเราก็มีน้ำแร่ มีน้ำอุ่น มีน้ำเย็นเอาไว้ล้างนะครับผม เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เราจะทำการชงชาให้ท่านได้ดู นะครับผม เราจะเริ่มชงชาแล้วนะครับ เริ่มจากการ ตักชานะครับ เปิดเครื่องก่อนนะครับ ตักชาเลยนะครับ ปึ๊บปึ๊บ1ช้อน 2ช้อน 3ช้อน 4ช้อน ก็ประมาณ 22 กรัม แล้วก็จะเกลี่ยเกลี่ยเพื่อไม่ให้เป็นก้อนๆนะครับ ในการตีชาจะได้ ตีได้เป็นฟอง เกลี่ยเสร็จแล้วครับ แล้วก็ปิด เพราะว่าเดี๋ยวชาจะหกนะครับ ต้องปิดก่อนนะครับ อย่าลืมนะครับ เราก็จะใส่น้ำ อุ่นลงไปนะครับ เพื่อให้ได้กลิ่นชาออกมา เมื่อใส่น้ำอุ่นเสร็จแล้ว เราจะทำการเริ่มตีแล้วนะครับ ล้างก่อนนะครับ ดูครับ อัตราในการตีนะครับ 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ขนาดกล้องยังจับไม่ทันเลยนะครับ ดูครับ ฟองเริ่มมาแล้วครับผม ถ้าที่บ้านจะเรียกไข่กบ ไข่ เริ่มเป็นฟองแล้วนะครับ เราจะตี ไปเรื่อยๆนะครับ จนไม่ให้มันเป็นก้อน แล้วก็ได้ชาที่ละเอียด ดูนะครับ ต่อไปก็จะเป็นการเทชาใส่ ในแก้วนะครับ อันนี้เราจะใส่น้ำแข็งแล้วก็น้ำแร่ลงไปแล้วนะครับ เราจะเทชาครับ สวยงามครับ สวยงาม ว้าว เป็นฟองแล้วครับ ถ้าใครนิยมไม่ชอบกินเย็นๆก็ กินเพียวๆได้เลยนะครับ ดีต่อสุขภาพ แต่ก็จะเปลืองตังค์นิดนึง ก็ขอบคุณนะครับที่อดทนดูนะครับ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ